ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับแล้วก็เสียงกรี๊ดที่ดังมากนะข้างบน เมื่อกี้ก็ ร้องๆอยู่มองลงมาป๊ะตกใจครับเจอคณะกรรมการลืมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับโอ้มีผู้จัดเต็มเลยครับผม <laughs> ดีนะไม่พูดอะไรไปแบบว่าแย่ๆไป นะครับยังว่างนะครับช่วงนี้ยังว่างนะครับงานแต่ง <laughs> แหมหน้าด้านจริงเลยเรา นะแล้วก็ขอฝากแล้วกันนะครับธรณีนี้นี่เคยคอนะแล้วก็เพลงจะเลิกเจ้าชู้นะครับก็เพลงนี้เนี่ยอาจจะเอามาเปิดในตอนท้ายๆที่แบบว่าอยากจะเกริ่นนิดนึงว่าจริงๆแล้วเวงฮางเนี่ยเป็นคนร้ายนะแต่ว่าก็ไม่ได้ร้ายทั้งหมดนะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันแบบว่าคืนนี้นะโอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดอ่ะคืนนี้ต้องกลับไปดูเลยนะฮะดูเสร็จก็อาจจะดูโอลิมปิกต่อแล้วก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังอีกเพลงนึงดีกว่าก่อนที่จะจากไปแล้วก็เดี๋ยวจะมี สาวๆนะครับสาวๆที่ Miss Mobile Show นะครับโอ้โหผม อยากจะเข้าไปหลังเวทีคุยกับเขาจริงๆเลย อยากจะไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวหนุ่มๆคงได้ดูกันต่อนะครับแต่ว่าของผมยังเหลือเพลงหนึ่งนะครับก็เป็นเพลงประกอบละครเหมือนกันนะครับเรื่องมหาชนชาวแฟลตนะหลายปีแล้วนะครับใครเคยดูก็น่าจะเคยฟังเพลงนี้นะครับชื่อเพลงเจ้ายังไงครับผม